สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้อง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ครับวันนี้ ภาวนาพร้อมกัน รำพึงด้วยกันในบทอ่านจากหนังสือถึงเอาโตลิกัสโดยท่านนักบุญเทโอฟิลุส แห่งอันทิโอกพระสังฆราชนะครับที่หัวข้อก็บอกเป็นบุญของผู้มีใจบริสุทธิ์เหตุว่าเขาจะได้เห็นพระเป็นเจ้านะครับท่านบอกไว้ว่า คนที่เห็นพระเจ้าได้ ต้องมีสมรรถภาพที่จะเห็น และเปิดตา จิตใจของตนอยู่ ทุกคนมีตาแต่บางคนมีตาที่ถูกบดบังในความมืด อยู่ในความมืดไม่สามารถเห็นแสงสว่างของดวงอาทิตย์ เหตุที่คนตาบอดไม่สามารถมองเห็นนั้นไม่ใช่เพราะเนื่องจากดวงอาทิตย์ไม่ฉายแสง แต่สาเหตุมองไม่เห็นนั้นเพราะตัวเอง เพราะตาของตัวเองนั้น ในทำนองเดียวกันท่านมีตาในจิตใจ แต่มันอาจถูกบดบังในความมืดเพราะบาปและกิจการชั่วร้ายของท่าน วิญญาณของมนุษย์ต้องใสสะอาดหมดจด อย่างกระจกเงาที่กำลังฉายแสงสะท้อนสมมุติว่ามีฝุ่นฝ้าในกระจกเราก็จะมองหน้าตาของเราในกระจกไม่เห็น ในทำนองเดียวกัน คนที่มีบาปไม่สามารถเห็นพระเจ้า แต่ถ้าท่านอยาก ท่านก็จะหาย จากโลกนี้ได้ จงมอบตัวท่านแก่นายแพทย์และเขาจะเปิดตาดวงจิต บทเปิดตาของจิตใจและดวงใจของท่าน ใครคือนายแพทย์ผู้นี้เป็นพระเป็นเจ้าเองผู้ทรงรักษาและประทานชีวิตโดยพระวจนะและปรีชาญาณพระองค์ได้ทรงเนรมิตสากลจักรวาลเพราะโดยพระวจนะพระองค์ได้ทรงสร้างท้องฟ้าและโดยพระจิตเจ้าทรงตั้งกระบวนการต่างๆของท้องฟ้า พระปรีชาญาณของพระเจ้านั้นยอดเยี่ยม พระเป็นเจ้าโดยปรีชาญาณทรงสร้างโลกโดยทางสติปัญญาทรงจัดระบบในนภาอากาศโดยความรอบรู้ของพระองค์ความลึกล้ำได้ถูกทำลายไปและเมฆได้ลินไหล ได้ลินน้ำค้างออกมา ถ้าท่านเข้าใจข้อนี้และพยายามเจริญชีวิตในความบริสุทธิ์ความศักดิ์สิทธิ์และความยุติธรรม ท่านก็สามารถเห็นพระเจ้าแต่ก่อนอื่นหมด ความเชื่อและความยำเกรงพระเจ้าต้องมีบทบาทที่หนึ่งในดวงใจของท่าน แล้วท่านจะเข้าใจความหมายต่างๆอย่างทะลุปลุกโปร่ง เมื่อท่านได้ทิ้งความรู้ตายและสวมใส่ความไม่รู้ตายแล้วท่านจะเห็นพระเจ้าตามสัดส่วนแห่งบุญกุศลของท่านเมื่อพระเป็นเจ้าได้ทรงยกเนื้อหนังของท่านขึ้นสู่ความไม่รู้ตายพร้อมกับวิญญาณแล้ว เมื่อกลับเป็นผู้ไม่รู้ตายท่านจะเห็นพระองค์ผู้ทรงชีวิตหากท่านมีความเชื่อในพระองค์ตั้งแต่เวลานี้ครับพี่น้องก็เป็นคำอธิบายเป็นบุญของผู้ที่ใจบริสุทธิ์เพราะเขาจะได้เห็นพระเจ้า คำว่าได้เห็นพระเจ้านั้นก็หมายถึงจะได้อยู่กับพระเป็นเจ้าจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะแล้วก็นักบุญ เทโอฟิลุส แห่งอันทิโอกก็พยายามอธิบายพยายามชี้แจงว่าการเห็นพระเจ้านั้นไม่ได้มองเห็นเหมือนกับที่ในตาของเราเห็นสิ่งนู้นสิ่งนั้นแต่เห็นพระเจ้าก็คือการเห็นด้วยตาใจด้วยในชีวิตของเราด้วยความเชื่อนั่นเองด้วยความไว้วางใจในพระเป็นเจ้านั่นเองแต่ท่านอธิบายอย่างนี้และบอกคนที่จะ เห็นพระเจ้าได้เนี่ย ต้องเป็นผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ ที่มีใจใสสะอาดปราศจาก ฝุ่นฝ้า สิ่งที่จะบดบังอะไรต่างๆเหมือนกระจกที่ใสบริสุทธิ์แล้วก็ไม่มี ฝุ่นฝ้าอะไรมาปิดบังก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับก็บอกงั้นว่าชีวิตจิตใจของผู้นั้น ก็ต้องบริสุทธิ์นั่นคือเขาจะต้อง รู้จักที่จะชำระตนเองให้ปราศจากให้ ไม่มีความผิดบาปต่างๆจะได้ มีชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียวพระเจ้ามีชีวิตที่ สามารถที่จะเข้าใจรับรู้และมองเห็นความรักของพระเจ้าที่พระองค์มีต่อเขาได้อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่ ท่านนักบุญได้สอนเราได้อธิบายให้เราทำเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวัน เราตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้นไปแต่ธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้นชีวิตประจำวันที่เรามีเนี่ยนะเราต้องทำยังไงทำยังไงให้ให้ใจตาของเราเนี่ยดวงดวง ดวงตาที่จะดวงใจของเรานี่จะมองเห็นพระเป็นเจ้าได้ใช่ไหมสิ่งนั้นก็คือเราต้องทำคุณความดีเราต้องประพฤติปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม เราต้องลดละเลิกและก็พยายามที่จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งเรารู้แล้วนะสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนถูกต้องทำได้ทำไม่ได้เรารู้แล้ว ผิดถูกอะไรผิดชอบชั่วดีเรารู้ทุกคนรู้แต่ว่าเราจะทำได้แค่ไหนมากแค่ไหนน้อยแค่ไหนนั้นก็อยู่ที่เรานี่แหละอยู่ที่การที่เราจะต้องออกแรงอยู่ที่เราจะต้องพยายาม ด้วยตัวเราด้วยไม่ใช่ปล่อยให้เป็น ไปตาม ขึ้นลมตาม จังหวะต่างๆตามธรรมชาติไม่ใช่เราต้องพยายามที่จะเอาชนะ ความอ่อนแอความไม่ดีในตัวของเราให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ จะได้มีกำลังใจกำลังกายที่จะเจริญชีวิตในแต่ละวันเป็นผู้มีใจบริสุทธิ์ประการแรกนะมีใจบริสุทธิ์แล้วก็มันจะเปล่งออกมาทางการกระทำทางความคิดแล้วก็จะทำให้สิ่งที่ทำนั้นถูกต้องเหมาะสมด้วยและเหตุนี้เองจะเห็นพระเป็นเจ้านะผู้ที่เป็นบุญของผู้มีใจบริสุทธิ์เหตุว่าเขาจะเห็นพระเป็นเจ้า เห็นพระเป็นเจ้าคืออยู่กับพระเป็นเจ้านั่นเองนะครับ ขอพระองค์ทรงประทับอยู่และประทานพระพรให้กับพี่น้องทุกๆคนในวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะ ทำให้ชีวิตของเราได้เห็นพระเป็นเจ้า ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมาท่านทั้งหลายและประทับอยู่ตลอดไปเทอญ